Garten of Banban นี่คือเกม Roblox นะฮะ เขาทำเหมือนมากเลยล่ะ โอเค ไม่รอช้ากดเล่นกันเลยฮะ โอ้ เหมือนอยู่นะ อ๋อ โอ้ยติด อ่ะ ผมจะได้หนึ่งคนนะ มันเหมือน เกมอะไรสักอย่างที่มันมีประตูเยอะๆ เออ ทุกคนน่าจะเดาออกนะ เนี่ย เดี๋ยวผมข้ามตอนที่ผมไป ใต้แล้วแล้วกันนะ โอเคมาฮะ เมื่อกี้ผมเผลอกดไปนิดนึงด้วย โอเค ดูกัน นี่ โอ้ลอยอะไรอะ มาไฟดับเริ่ม หึ โอ้ เสียง ดูดิ เสียงเหมือนหมดเลย โอ้โห เกมนี้ สุดยอดเลย ถ้าว่าไม่บอกว่าคือเกม Roblox นี่ ดูไม่รู้เลยนะเนี่ย ดูไม่ออกเลย เหมือนมาก ผมจะรีบวิ่งเลยแล้วกันฮะ เดี๋ยวยาวเกิน อ่ะ ทาสองก้อน โอ้โห ลายเก็บรายละเอียดดีมากอ่ะ ขออยากรู้อะ ปีนเข้าไปได้ไหม โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่าเลย ไป เอาดีโดน เฮ้ยเหมือน เออเมื่อกี้มันยังมี texture ของ Roblox อยู่ด้วย อันนี้ไม่เหมือนอันนี้ไม่เหมือน ว้ามาเลยเหรอ อ่ะ โอ้โห เหมือนมาก อ้าวหวัดดีโอพิล่า เฮ้ยมันเหมือนมากเลยนะ โดน เออ โอพิล่านายจะไม่ทำ มีเท่าๆด้วย อ่ะ มาเลย เอ้าเดินไป เฮ้ย กด เออแต่ว่าหาหุ่นหานานนะไข่ ไข่ของโอปิล่า โอปิล่าเบิร์ด อืม ใช่ ไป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 ผมจะรีบไป เดี๋ยวผมหาไข่ครบแล้วเดี๋ยวผมมา อันสุดท้าย ใส่เลย อ่า ใส่เข้าไปยัดปาก ฟังนะนี่สีได้ ตังตู่ โอ้ เอาทำไมเก็บไม่ได้โอเค ไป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  รีบเลย เก็บ ไป ไป อ่ะ แล้วก็ไป เช้าเลยนะ อ่ะ เก็บคอสและ ไปหาโอพิล่าใช่ไหม เปิด เปิดอ่ะ กดเซตวิ่ง เออว่าแต่มันมีเออ การรับของการสีม่วง อ่ะ ไป เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมย้อนตอนที่ผมทำเสร็จแล้วอ๋อเร่งเวลาดีกว่า โอเค เสร็จแล้ว ฮะ แต่ว่าผมเก็บตรงนี้เอาพิล่าเบิร์ดมาแน่ อ่ะ โดน เรียกเลย ผมจะหนีได้หมดแหละ ต้องหนีได้แล้วล่ะ มาดิ โอ้ยหัวใจเต้น รู้สึกหัวใจเต้นแรงมากเลย เหมือน โอ้ ฮ่าไปแล้วผมชนะ อ่ะไป ไปต่อเลย ผมชนะโอพิล่าได้ โคตรโคตรง่ายเลยโอพิล่า โอพิล่าดี <laughs> มาน้อยมากอ่ะเอ้ยทำไมผมเดินช้าจังเลยเนี่ย นี่คือวิ่งแล้วล่ะ อยู่เหมือนไม่ได้วิ่งอ่ะช้ามาก อ่ะเปิด อือตรงนี้ อ่ะ มา มา ว้ามาเลยอ่ะ ตึ๊ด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  อ่ะ สีส้ม เออเกมนี้มันจบเร็วมากเลยนะ เอ๊ะยิงมันอากาศได้ ไปโดนมัน มันช้ามากเลยนะ มาวะ อ๋อนั่นไงมาแล้ว เร็วมาเร็ว มา เออ โดดบ๊ายบาย โอ้มืดมากเลย เฮ้ยกระโดดไม่ได้ เฮ้ย เขาไม่ให้กระโดดเขาไม่ให้ เสียง เออวะ กูตกใจด้วย ตูตกใจ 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 นั่นเอง โอ้ โอ้ ว้าโหเล่นนานมาก เฮ้ยจบเร็วเหมือนกันนะเฮ้ยแต่ว่าเขาทำเหมือนมากเลยอ่ะ
จบ
ภูมิใจอะแบบนี้ อ่ะไม่เป็นไร วันนี้ เพราะว่า ชนะแล้วล่ะ ตำรวจจอด ผมชนะแล้ว ค่ะ เฮ้ยลืมไปอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง ต่อไปนะครับ วันนี้กระแตต้องเป็นแบรนด์ ถ้าเกิดว่าเขาทำภาคเออถ้าเกิดว่าเขาทำตอนที่สองมานี่ผมจะรีบเล่นเลย โอเค บ๊ายบายค่อยเจอกันใหม่นะครับ